สวัสดีครับ วันนี้นักล่าเราอยู่ที่จังหวัด Chachuangthrao ไม่ต้องบอกก็ต้องรู้นะครับ เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรวรวิหาร เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ มาแล้วน้องมาแล้ว วัดหลวงพ่อโสธรน้องภูมาเที่ยวแล้ว สวัสดีครับ นักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถาน วันนี้เราจะพาไป วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัด Chachuangthrao ไปกันเลยครับ ไป วัดหลวงพ่อโสธรตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัด Chachuangthrao อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ เป็นวัดที่เราท่านก็รู้จักกันดี ไปกันเลย ว้าว มีน้ำมีปลา ร้านมีน้ำมีปลา ข้างหน้านี่ยังเป็น ป่าโกงกางเลยนะครับผม โอ้โห ดูยังสมบูรณ์แบบอยู่เลย วัดหลวงพ่อโสธรก็อยู่ไม่ไกลนะครับผมและ เองเลย Chachuangthrao พระยาศรีสุนทรโวหารว้าว พระยาศรีสุนทรโวหาร อยู่ใกล้ๆจากนี่นะครับผม <laughs> อนุสาวรีย์พระยาศรีสุนทรโวหารนะครับ อยู่หน้า วัดหลวงพ่อโสธรเยื้องๆมานะครับผมตรงสามแยก หน้าวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัด Chachuangthrao เข้าข้างในกันว้าว งาม โอ้โห ยิ่งใหญ่เสมอ วัดหลวงพ่อโสธร โดยประวัติหลวงพ่อโสธรนี้ได้ลอยมาผุดที่ด้านหน้าวัดนี่นะครับผมที่แปากน้ำบางปะกงคาดว่าจะสร้างประมาณ 2313 เนอะ ในสมัยต้นของ ธนบุรีนั่นเองนะครับผม 4:30ก็ปิดพอดีนะฮะ วัดหลวงพ่อโสธร โสธร ยิ่งใหญ่มากเลยปิด ศาลาหลวงพ่อโสธรเดิมฝั่งนี้ก็ปิดนะฮะ ฝั่งนี้ก็ปิดแล้วปิด 4:30เนาะ เดี๋ยวปากหม้อว้าว ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับผม Chachuangthrao อร่อย อร่อยใช้ได้แปลกดีนะครับผม เจ๊จุก๋วยเตี๋ยว Chachuangthrao เจ๊จุเจ๊จุ ว้าว เจ๊จุนะครับผม เลยสามแยกมาหน่อยนะครับผม Chachuangthrao พระยาศรีสุนทรโวหาร Chachuangthrao อยู่ข้างๆวัดหลวงพ่อเลยนะครับ ทีมงานนักล่าเรากลับที่มาวัดที่วัดโสธรอีกครั้งนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ว้าวยังสวยเหมือนเดิม วิหารหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับผมที่แทนหลังเก่า เราจะเข้าไปด้านในกัน ว้าว ว้าว เยอะมากเลย คนเยอะเชียว โอ้โห ดูจากรองเท้าแล้วคน เห็นรองเท้าแล้วก็เห็นจำนวนคนเลยนะครับ คนเยอะมาก
สามารถที่จะบริจาคได้นะครับ คุณประพจน์นะครับ ทำบุญซื้อที่ดินหน่อยก็100 บาท คุณอนันต์นะครับ ทำบุญซื้อที่ดินหน่อย
ไข่ <laughs> เขาเอาไข่มาแก้บนกันนะทุกคน วันธรรมดาคนยังเยอะเลย คนเต็มเลยนะครับผมมากี่ครั้งอีกครั้งคนก็เยอะ พระหลวงพ่อโสธรแห่ง
โสระยานะครับสินธา ทำบุญซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อ100 บาทขออนุโมทนาสาธุนะครับ
คนเยอะตลอดเลยนะครับ สี่ด้านนะมีองค์จำลองหลวงพ่อโสธรสี่ด้านเลย อืม เราก็กลับมาวิหาร อีกครั้งนะครับผมด้านในนะครับผมทีมงานนักล่าเราเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปมุมด้านหลังกันวันนี้พระอาทิตย์มาฝั่งนู้นฝั่งนี้จะสวยนะครับ ประวัติก็คือตัวองค์หลวงพ่อโสธรนี่ผุดอยู่ด้านหน้าวัดนะครับที่แม่น้ำบางปะกง แล้วก็มีการอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นมา หล่อด้วยสำริดนะครับสันนิษฐานว่าสร้าง ประมาณ 2313 ก็หลังเสียกรุงประมาณ 3 ปีนะครับผม ก็คือสมัยกรุงธนบุรีนั่นเอง งดงาม อยู่แม่น้ำบางปะกง งดงามจริงๆ แม่น้ำบางปะกงอยู่ด้านหน้าเราเนาะ แม่งดงามจริงๆมุมนี้ แต่มุมข้างจะสวยกว่านะ วันนี้ทีมงานนักล่าเราไปก่อนนะครับผมวัดหลวงพ่อโสธร <laughs> เดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่นะครับไป พุทธวจนะวันนี้ข้าพเจ้าจะขอกล่าวถึงพระสูตร โทษของการด่าทอผู้มีศีลนะครับ ข้อ 1 ไม่บรรลุธรรมที่ตนยังไม่ได้บรรลุ 2. เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว 3. เป็นผู้ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ 4. มีจิตใจเศร้าหมอง 5. เป็นโรคอย่างหนัก 6. ย่อมเข้าถึงความเป็นบ้า คือความฟุ้งซ่านแห่งจิต 7. เป็นผู้หลงทำกาละ คือตายอย่างขาดสตินะครับ คำว่ากาละนี่คือการตายนั่นเอง 8. เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกนะครับ สาธุ สะสมสุตตะ เจริญทางโลกและทางธรรม มาสะสมสุตตะด้วยกันนะครับ